เดี๋ยวเรามาดูม้าโยกตัวนี้นะครับ
ค่ารอพอที่เราจะจ้างเนี่ยพิมพ์ใบเสร็จอยู่ที่ไหนนะ
ตัวนี้ก็คือจะมีโหมดนะครับ มีโหมดอัตโนมัติให้เราเล่น3โหมดนะครับ แล้วก็เราสามารถโหมดตั้งเองได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือสามารถเชิดหน้า เชิดหลังอะไรเงี้ยได้นะครับ ก้มต่ำพวกนี้เขาจะมีให้เราตั้ง อันนี้คือถ้าเกิดเราเลือกตัวนี้มาก็คือหน้ามันก็จะเชิดทิ่มลงนะครับ ตัวนี้ก็คือระดับกลาง ตัวนี้ก็คือน่าจะเชิดขึ้นนะครับ แต่เราลองมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดอัตโนมัติ3โหมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมดที่เราเลือกเอง เนี่ย แต่เกิดเราเลือกโหมดนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวครับ เราจะให้ดู ตัวนี้ ตูดเขาก็จะเชิดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตัวนี้เราเลือกมาระดับกลาง หรือว่าเชิดหน้า แต่หน้าเขาก็จะเชิดขึ้น เห็นไหมครับ ตูดต่ำหน้าเชิดนะครับ แล้วก็อาจจะมีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงนี้ พอดีเอาของวางแล้วมันทิ่มเข้าไปหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดู โหมดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ขาเหยียบเขาไม่มีนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราสามารถหาอานม้ามาใช้แทนก็ได้นะครับ เขาจะโยกทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ หรือจะปรับระดับความเร็วก็ได้
สวัสดีครับท่าน
นี่เราเลือกปรับระดับความเร็วได้นะครับ 1โหมดประมาณ15นาทีนะครับ การใช้งานเนี่ยครับ
ไม่วันนี้มันขาดไงถ้าสี่นี้ไม่มีใครเก็บไม่มีใครเก็บถุงเงินก็ห้าพอดี
เนี่ยครับ จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นได้เลยครับ ใช้งานปกตินะครับตัวนี้
ไม่มีสามคนเอง